มาพี่ มามาข้างหน้าคุณแม่ถามหา
จ้า
นี่คุณยายเดินไปตรงนั้นพอดีเออนี่นะคะ นี่นะคะ คุณแม่นี้นี่คุณยายที่แกไม่มีวัว ไม่มีควาย ไม่มีช้างไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรกับเขาหรอกจ้า
ใจแล้วตาสนุกมีคู่แข่งแล้วนะ นี่นะคะ คุณยาย ยายไม่ต้องไหว้หรอกเอามือลงเออคุณแม่ก็อยากเห็นนี่ค่ะแม่นี้อ่าท่านไหนสะดวกเมตตาเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้งนะคะอ่าให้คุณยายได้นะคะ คนไหนคะแม่มานะคะ
ว้า
คุณยายมาขอช่วยเหลือไม่มีช้างมีวัวอะไรลูกก็ไม่ได้สอนอะไรนะคะไหนฟ้าเดียวฟ้าให้ยายสองร้อยข้าวหนึ่งกล่องเย่ขอบพระคุณคุณแม่เอ็นค่ะ
เย
เอาข้าวเอาข้าวกับน้ำด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่คุณแม่เอ็นคุณคนนี้ค่ะเอาให้ข้าวกล่องหนึ่ง
้ ข้าวกล่องนึงจะได้พ่อ
ของคุณแม่เอ็นเนาะ
ใส่ถุงมา เอ๊ะ
เอาน้ำด้วยหรือเปล่าแม่ตังสองร้อยบอกข้าวหนึ่งเนาะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ่ะยายแปรเนาะ
คุณยายได้ข้าวกับข้าวเนาะ
มากๆจ้า
ท่านไหนจะสะดวกเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ได้นะคะอายายไป
จ้าขอบพระคุณคุณแม่นะคะขอบคุณมากๆเลยจ้าโชคดีโชคดีนะจ้า
อันนี้ของคุณแม่เอ็น น้ำด้วยน้ำด้วยยายยาย
เฮงๆปังๆจ้า
ยายด้วยยายด้วย
เอาน้ำด้วยขวดหนึ่ง แล้วถ่ายก่อนนะคะ
ขอให้แม่จงเฮงๆปังๆนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่เอ็นนะคะ
ยายอ่ะ
ที่เมตตาคุณยายนะคะ
ขอบพระคุณมากๆจ้าที่เมตตาปราณีข้าพเจ้าเจ้าค่ะไม่มีอะไรเลย
คุณยายแกนะคะไม่มีช้างไม่มีวัวไม่มีควายไม่มีอะไรเลยนะคะ แกก็
มีแต่วัวจ้า
มาขอความช่วยเหลือนะคะ มาขอความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ แกอยู่คนเดียว
ท่านจงโชคดีโชคดีนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่เอ็นนะคะ บุญหนุนนำนะคะ แล้วก็คุณแม่นินะคะ แล้วก็คุณแม่นิสมทบให้อีกนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นิคุณแม่เอ็นนะคะ ขอบพระคุณค่ะอายาย
จ้า
คุณแม่นิให้อีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แกจะได้ไว้ซื้อข้าวสารเนาะขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะคะ
สารคือข้าวสารหมดแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าโชคดีนะจ้าขอบพระคุณมากๆจ้าคุณแม่จ้าขอให้แม่จงเฮงๆปังๆอย่าได้มีเจ็บมีป่วยมีไข้เลยจ้าขอให้รวยๆเฮงๆเด้อสาธุ
ขอบคุณค่ะ อ่าของคุณแม่แอนนานะคะ ให้ คุณให้ข้าวสารอาหารแห้งแก่สามร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะ คุณยายเดี๋ยวเดี๋ยวนะมีอะไรบ้าง ข้าวสารสามร้อยเดี๋ยวซื้อข้าวสารให้เนาะเดี๋ยวมอบ ซื้อปลากระป๋องไว้นะยายนะคะ โอเคนะคะอ่าคุณยายเดี๋ยวของคุณแม่แอนนาเดี๋ยวซื้อข้าวให้เนาะ
จ้า
โอเค ที่ไหนมีข้าวสารสามร้อย
มีบ้านช้างก็มีบ้านอาเชียนก็มีเยอะแยะ
น้องช้างมีกี่เชือกนะคะน้องตอนนี้มีสามเชือกค่ะคุณยายข้าวก่อนโอเคนะคะ
เดี๋ยวลองโตทุกวัน
คุณแม่คุณแม่แอนนานะคะ ข้าวสาร
แห้งปลากระป๋องมาม่า
เดี๋ยวซื้อข้าวสารให้นะคะ คุณแม่แอนนาข้าวสารคุณแม่แอนนาข้าวสาร สามร้อยเนาะให้ยาย ยายเขาชื่ออะไรนะลืมละ ชื่อชื่อเล่น ชื่อ
ทองมือ
ทองมีบ่ ชื่อยายทองมีเนาะให้ยายทองมีอ่ะ ให้ยายทองมี เดี๋ยวไปซื้อข้าวสารให้นะคะอ่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่มสี่ร้อยคะแนนเอาอะไรกลับบ้านผลไม้หรือหญ้าหรืออะไร
เอายาเอายา เอายาเออยา
เอาหญ้านะคะจากคุณแม่โบนะคะเขาเอาหญ้าโอเคอ่ะ
ยา
อ่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่มเอาจากคุณแม่โบอ่ะ
ขอบคุณแม่โบมากเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูคุณหนุ่ม
กราบขอบพระคุณคุณแม่โบเมตตาย่าให้พี่หนุ่มกลับบ้านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เออเออ
พี่หนุ่มเอาแยกลงเลยจ้ะ
ทีนี้ทีนี้
เอ่อ สี่ร้อยสี่หกยี่สิบสี่มัด
ยี่สิบสี่มัดนับยี่สิบสี่มัดเด้อลูก
ยี่สิบสี่มัดนะคะ
จ้าจ้าจ้าถ้าวันนี้
มาแล้วหนุ่มไทย
สีจันทร์
สีจันมาด้วย
<laughs> สีจันทร์กับแม่เจี๊ยบ <laughs> แสงอ่อนน้องไหมล่ะ
เอ่อหนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์เดี๋ยวนะคะหนุ่มสุรินทร์ยี่สิบสี่มัดเนาะ
อืม
คุณแม่โบเอาลงแล้วเนาะ
<laughs> นกเกียนเต
อันนี้คือลงแล้ว
กะละเรียนเตกีเด้อ
สองแม่ลูกมาแล้วมาทุกวันสองแม่ลูก
อืม
ไม่ต้องมีเป็นงานประจำละมีงานประจำทำแล้วสองแม่ลูก
จะทำยังไงให้ยายนวล ออกไปนู่นหมดหรือยังไง
แล้วแต่มั้ง
แต่ติดตามลบดุมไง <laughs> ติดตามในลบดุมนะ
ฮะ เอออย่างนั้นก่อนก็ได้
ก็บอกกลอเอ้ยกันเกล่าวจิตุปะเขาขี้กลัวปะเนี่ยยังก็
นะสาวกาวหลบ
อืม โอ้โหยายนวลคลองถิ่นแล้วทีนี้
โอ้ไม่มาหรอป่านนี้ละโอ้หายตาใหญ่อะเมื่อคืน